ด้านหน้าของแพก็จะมีสระเด็กให้นะครับสำหรับเด็กๆเล่นน้ำนะครับเดินตรงเข้าไปตรงกลางแพนะครับก็จะเจอที่นอนนะครับห้องแรกซ้ายมือนะครับนอนได้หลายคนมากๆกว้างมากๆเลยนะครับห้องที่2ก็สไตล์เดียวกันครับกระจกล้อมรอบครับกว้างขวางนอนได้หลายคนเลยครับมาก็จะเป็นริมระเบียงนะสามารถตกปลาได้นะระเบียงเนี่ยจะเป็นระเบียงเดินได้รอบเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีเครื่องซักผ้าให้นะครับมีอ่างล้างหน้าให้นะฮะพอเราเลี้ยวออกมาอ้อมด้านหลังนะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำของเขาก็จะมีบริการให้เราถึง2ห้องเลยนะครับห้องน้ำของเขาถือว่ากว้างขวางครับสะอาดสะอ้านดีเหมือนกันนะฮะเดินตรงมาเรื่อยๆหัวมุมอีกฝั่งหนึ่งจะมีซิงค์ล้างจานแล้วก็จะมีห้องครัวให้นะครับมีแก๊สให้มีหม้อหุงข้าวมีจานชามให้หมดครับครกเคิกมีหมดเลยนะครับส่วนโซนด้านหน้าก็มีชุดเครื่องเสียงให้เรานะครับสามารถมาเป็นดีเจเปิดเพลงเองได้เลยนะครับร้องคาราโอเกะหรืออยากทำอะไรได้ตามสบายเลยนะฮะตรงนี้นะครับ
นะฮะ ครับ อยาก
ถึงเวลาสนุกกันแล้วฮะโดดน้ำกันตูมตามเลยนะครับถ้าอยากจะตกปลาก็ตกปลาได้เลยนะครับนี่ได้มา1ตัวแล้วนะฮะก็วันนี้ไม่รู้ได้ปลาอะไรมานะครับไม่รู้จะกินหมดกันหรือเปล่าครับอยู่กันหลายคนนะเล่นน้ำด้านหน้านะครับก็มีแพยางให้ด้วยนะฮะค่อนข้างจะใหญ่ยาวครับวิ่งได้ตามสบายเลยนะครับส่วนกฎของที่นี่นะครับเขาว่าบังคับให้เราใส่ชูชีพนะครับเวลาเล่นน้ำเนาะเพราะว่าน้ำที่นี่ค่อนข้างจะลึกแล้วก็เย็นนะครับก็ป้องกันการเป็นตะคริวนะครับหรือเกิดอุบัติเหตุต่างๆก็ใส่ชูชีพไว้ดีกว่านะฮะแพของสุนทรค่อนข้างจะใหญ่นะครับกว้างขวางกันเลยทีเดียวนะครับใครชอบมุมไหนอยากนั่งตรงไหนก็ตามสบายได้เลยนะครับ
ครับ นะฮะ
ตรงนี้ก็บอกไว้อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะเป็นแพอุทยานริมน้ำน่านนะจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแถวเขื่อนสิริกิติ์นะมีบริการแพมากมายหลายแพเลยนะอยากมานั่งพักผ่อนเงียบๆคนเดียวก็ได้นะครับใครอยากมาตกปลาใครอยากมาเล่นน้ำได้หมดตามสบายได้เลยนะครับตกเย็นมาแล้วก็เปิดไฟเทคกันได้เลยนะครับจะมีไฟรอบแพเลยนะฮะเรื่องของกับข้าวกับปลาก็เตรียมหากันเองนะครับทำกันเองนะฮะจะปิ้งย่างจะผัดจะต้มยำแกงทอดจัดกันโชว์ฝีมือให้เต็มที่ได้เลยนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นบริการเสริมของแพสุนทรนะฮะเขาจะเอาเรือลากแพยางของเราออกไปเที่ยวนะครับเหมือนอารมณ์ขี่แวะไปเรื่อยครับแวะแพนู้นบ้างแวะแพนี้บ้างไปทำความรู้จักกันนะฮะบริการนี้ฟรีนะครับเขาไม่ได้คิดตังค์นะบริการเสริมของแพเขาเองนะครับเผื่อใครสนใจก็มาติดต่อจองเขาเอานะฮะก็ลากแพลงไปเรื่อยนะครับประมาณ10
นะฮะ อยาก ส่วน ก็ บริ นะฮะ
นาทีก็กลับนะฮะแล้วความสนุกก็หมดเวลาของเราลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราต้องไปส่งน้องๆไปทำงานที่กรุงเทพกันนะฮะได้โทรเรียกแพเขามาบริการรับเรากลับน้องๆเองก็ไม่ได้อยากกลับเลยนะครับยังสนุกสนานกันต่อนะอยากจะนอนค้างคืนนะทำไงได้ครับชีวิตมันคือหน้าที่นะฮะเราทำหน้าที่ของเราก่อนค่าตัวของแพสุนทรอยู่ที่5ใบเทานะครับผมเข้าเที่ยงวันออกเที่ยงวันอีกวันหนึ่งนะฮะถือว่าไม่แพงนะครับผมแล้วก็บริการดีด้วยนะฝากและตอกย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับกับแพริมน้ำน่านนะฮะจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับจังหวัดนี้มีแหล่งที่เที่ยวมากมายเลยนะฮะทุกคนในจังหวัดนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักมากมายเลยนะครับใครยังไม่เคยมาเยี่ยมเยียนหรือมาเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ลองแวะเวียนมาเที่ยวกันดูสักครั้งหนึ่งนะครับอุตรดิตถ์ยินดีต้อนรับครับผม
นะฮะ เดี๋ยวนะครับ นะครับ แต่ นะครับ ก็ครับ ลอง